อีใต้นะ
อะไรทิ้งกายอะไรสักอย่างอะ
え
คิมูจินะ
気持ちいいな。
อ่า อ่าอีใต้นะ
<laughs>
ไอฮีโร่นี่มันคือยังไง
กูว่ามันตายแน่เลยคนเนี้ย
Jason is coming.
ใครขึ้นวะเฮ้ยตรงเรือมีคนไปแล้วใครวะไอ้ดิวเหรอ
Ah, please don't get me.
ผมผม
<gasps> Please don't get me.
โอเคดีมาก พี่ไปสปริงวอเตอร์
Oh, no. No.
อะไรนก
มันพูดไม่หยุดเลยอะแจ็ค
私質問でしょ。
โดนนะ เมื่อกี้พวกมาบ้านๆข้างๆกูแล้วแบบแขวะกูใหญ่เลยอะโอ้โห บอกขอให้สนุกนะ
ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเหรอ
เออ
มึงถามเขาดิเขาชื่ออะไรเฮ้ยไม่ได้กุญแจ
ไม่รู้
あるどっかに。
ทุกคนว่าเสียงคนนี้เป็นไงบ้างฟินไหม
なん で
Yo yo
ฟินไหม
What is your name?
Who?
What?
Who?
โหเจชื่อชื่อพยางค์เดียวอ่ะเรียกยากว่ะกูฟังไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะ หือ
ชื่อเหวอเหรอ
Who?
หือ
Who?
หือ again name name you name
Who? Oh, Jason is coming! Oh my gosh!
อ่ะ
โอ้โหเสียงแม่งโคตรเอาเรื่องอะ
Oh, Jason is coming!
เสียงแม่งโคตรเสียวไอ้แจ๊ค อุ้ย
Oh, Jason is coming!
ชอบตรงเสียงโคตรเสียวเนี่ยแหละ
Oh,
เสียงมันเสียวจริง
oh shit!
เย้ย
เสียงแม่งเสียวจริงไอ้เหี้ย โอ้โห
Please don't let me, Jason.
เหมือนเหมือนดูหนังโป๊อะแม่งฟินจริงดูดิ
โอ้ เนี่ยต้นตำรับของจริงอ่ะ
ไอ้ห่าของขึ้นเลยเนี่ย
เย้ย
ชูชังแล้วเนี่ย
ไม่น่าโตมากับหนังญี่ปุ่นเลย
มันเริ่มพังงาดแล้วเนี่ยมังกรเนี่ย
<laughs> ไม่น่าโตมากับหนังญี่ปุ่นเลยเย้ย
มันเริ่ม มันเริ่มมันเริ่มมีอาการ
โอ้ย โดน damage ซะงั้น
อยู่แถวๆผม
No, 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 no.
ไปแล้วมั้ง
เจ้าของเสียงญี่ปุ่นมันเอาเรื่องว่ะมันค่อยมันค่อยแบบ ค่อยมีอารมณ์หน่อยอะ quest อย่างเงี้ย
นี่จะบีออกเกมกูแล้วว่ะ
มิยาบิ ยีใต้เนาะ ไอ้แจ็คจอห์นฟิลจะยัง
ยังกูยังฟาร์มอยู่
โอเค
สวัสดีน้องไม้
เฮ้ยใครอะเฮ้ยอย่า อย่า อย่าไม้เป็นบอลกูอย่า เฮ้ย drop for me
อ่า
ของเรา drop for me
หาบ้านฟิลให้พี่แจ็คก่อน
ไอ้แจ็คกูมีเรื่อง
ทำไมวะ
ตีกูไอ้สัตว์
คนไทยเหรอ
ขี้หินนี่นี่สัตว์เอาไอ้เหี้ย มึงเอาเหรอ ไอ้เหี้ยเป็นบอลกูอืม
ใครล่อมึงวะ
เออหือ
แยกเบสแยกเบสบอลกันเหรอ
เป๋ไปสัตว์ จะเอาใช่ไหม
เดี๋ยวมันแยกมันแยกเบสบอลกัน
ไอ้เหี้ยอือหือ
อ๋อเพื่อนโดน
เอาเหรอเอาเหรอ
เจล่อไอเจล่อ
โอ้เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอไอ้สัตว์ you die motherfucker
ตายแล้วเหรอ
เอาวะ
ตายดิเหี้ย
เชี่ยมึงเหี้ยมยังวะ
ไอ้เหี้ยเป็นบอลกูสัตว์จะแตะอย่ายุ่ง
ลบ ลบหนึ่งพันหรือลบสองพัน
แล้วกูขอให้มัน drop ให้แม่งตีกูไอ้สัตว์กูสวนล่วงหมดอะ
เฮียพี่เจ
โอเคโอเคเดี๋ยวฮิวให้แล้วกัน
มันออกมาเป็นทอมมี่พี่
ฮะ
ไอเจ
ไอ้เหี้ยมันเป็นทอมมี่
โดนแล้วพี่
ไอ้สัส มันเป็นทอมมี่กลับมา นายช่วยเราหน่อยดิ
เจอบ้านฟิวกำลังวาง
พอจะมีปืนไหม
ช่วยยังไงช่วยบังกระสุนเหรอ
มันมันเอามายิงเราแน่นอนอ่ะ
เจปืนไปเอาที่นี่ดี บ้านประแจอะ
เหี้ย
จะให้ช่วยยังไง
บ้านประแจบ้านประแจดวลปืนกันเลย
เราจะ ต้องไปบ้านประแจไปหาปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเจอกันบ้านประแจอาจจะเป็นบ้านโทก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
ก่อนแล้วแต่คุณแต่เกามานะ
กูต้องไป
นาย cover เราหน่อยดิ
แต่ฟังไว้
แม่งมาแน่บอกเลยพี่เจ
ไอ้เหี้ยมันเกิดไหนวะ
ไม่รอดนะ
กูจะตายเนี่ย
นี่ไงมันเกิดจะงอนมันกำลังวิ่งมาหาพี่
มันวิ่งมาหาพี่เลยเหรอ
มันวิ่งมาตรงมาเลยพี่ดูดิกด
ไอ้เหี้ยแจ็คไปหาปืนให้กู
เจมึงอยู่ไหนปิดลิกเหรอ
เออ หาปืนให้กู
นี่นะคือทอมมี่ฮะกำลังวิ่งมาตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงทันปะเนี่ย
โดนโดน
แจ็ค
เจมันไม่รู้ว่ามึงคนไหนมึงรีบวิ่งออกมาจากกลุ่มนั้นดิ
มันรู้กูใช้ตัวปีเตอร์ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยกูวิ่ง
ไม่มันเห็นแค่จุดกลมๆมันเห็นแค่จุดกลมๆมันก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครไง
แจ็ค
ฮะ
มึงวิ่งมาบิดลิกเหรอ
เปล่า
ข้างหน้ากูเลยเนี่ยมันเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ดิว
เจกูเจอลูกซองเว้ย
เอามาดิ
มาแล้วเนี่ยพี่บิดลิกเห็น
แจ็คเร็วๆเลย กูว่ากูไม่รอดว่ะไอ้เหี้ย
เจอบ้านโทด้วยบ้านโทอยู่
มึง
ไกลมึงมาก
อ้าว
โอ้ซอมบี้มาแล้ว
อ้าวเหี้ยมันมาแล้ว
ซ่อมไฟอยู่เลย
เจ stamina กูหมดกูกำลังไป
ภารกิจหนีตาย
ดูไว้นานที่สุดเดี๋ยวพี่เจจัดการเอง
แอปเปิลเพนกูมีปืนแต่เป็นปืน
มันมาแล้วเนี่ยทอมมี่
flare gun
เห็นไหม
โอ้กูเจอบ้านโทกูไม่ได้โทรต้องวิ่งไปหามึง
พี่มันมันตรงก็ไปหาพี่แล้วพี่เจ
มันมาแล้วไอ้เชี่ยตัวเล็กโอ้ยมันยิงใครอะ
มันใช้ปืนแล้วมันใช้ปืนแล้ว
เอาวะ
สัตว์มึงโดนไอ้เหี้ยแจ็ค มันยิงใครวะ
นี่มันใช้ปืนแล้วมันยิงเจสันมันยิงเจสัน
กูอยู่ไกลกูอยู่ไกลเข้าใจไหม
มันยิงเจสันพี่เจ
ยังไง
ใช่เหรอ
ใช่มันยิงเจสัน
คนเนี้ยแหละที่มันมีเรื่องกับเราอ่ะนาย
มันยิงเจสันเปล่ายิงไปยัง
ใช่มัน มันยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ยิงแล้วกูกลับนะกูกลับไปโทรนะ
เราไม่ได้ยิงเจสันนะเมื่อกี้
โชคดีที่มันไม่เอาเรื่องมึงอะเจ
ยังไงวะสัตว์มึงยังไงวะ
มันมันอาจจะเอาอย่างอื่นมา
มันไม่เอาความ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมาได้วุฒิก่อนมันจะตีกู
เออแต่มันไม่มีปืนก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคเฮ้ยมาเชเต้
เจอน้ำมันบ้างไหมน้ำมัน
แต่กูพกปืนไว้ก่อนสำรอง
เอาดิเอามาเอาคืนเปล่า เอ้ยกลับตัวกลับใจว่ะเฮีย
เคียงบ่าเคียงไหลอะ
เออมันหยิบมีดมาเชเต้มันไม่ตีกูเนี่ย ตีป่ะตีป่ะ
ขอรีบมาขอโทษมันคุยกันมาดีๆเจขอโทษมันซะ
โอ้ไม่โดน
ขอโทษมันดีฮะ
หุ้ยชิบหายแล้วมึง
ผมว่าบ้านฟิลมันต้องวางวางแถบไปแน่ๆเลย
โทรยังอ่ะพี่แจ็ค
กูกำลังจะไปก็พี่จะไปช่วยเจเมื่อกี้ก็เลยวิ่งแบบเสียเวลาเลยอะ
รอ
เก่งกูเก่งแม่งอ่ะเหี้ยเป็นเป็นมึงมึงล้างแค้นกูปะล่ะกูฆ่ามึงอ่ะ
เฮ้ยแม่งวางแถบจริงด้วยว่ะถ้าเกิดกูเหยียบปุ๊บมันมาแน่นอนอะ
ใช่ไหม คนเรามันก็ต้องล้างแค้นดิวะ โดนฆ่ามันก็ต้องแบบมีความเกรี้ยวกราดอ่ะ
สามแถบว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเสียวชิบหายแล้วเมื่อกี้
โอ
คือมันไอ้ดิวไอ้ดิวพูดแบบโอ้โหพี่เจมันดิ่ง
้
ก็
มาหาพี่เลย
ก็มันวิ่ง
ไอ้สัตว์กูโคตรเสียวเลย
พี่
ใครใครมา cover คนหน่อยดิ
มันเกิดอยู่ตรงจะงอยแต่มันวิ่งตรงมาหาพี่พี่คิดว่าไงอ่ะ
ยาไม่มีด้วย ทำไงดีวะโชว์ไม่ได้เจมันวางแถบสามอัน
มาดิ
กูจะรีบแถบก็กูเหยียบอยู่ดีอ่ะ
ตรงไหนพี่
มาดิ
บ้านตะแดง
ชิบหายแล้วแจ็คมันการมันการมันเป็นมันเป็น
บ้านกระแต โอเค เดี๋ยววิ่งไปช่วย
โอ้
ผมมียาอยู่
นี่ไงตันไปดิตันไปดิ
มาละมาหากูละตัว ได้ปะเจหายปะ
เสียงเพลงยังอยู่นะ
อยู่
หายป่ะหายป่ะ
เดี๋ยวมา
กระปุกออมสินไปนอนแล้วเหรอ ฝันดีนะกระปุกออมสิน
อุ้ยไอ้โห
ใช่ลูกหยีเขาเขาไม่เลวหรอกเนาะแล้วเมื่อกี้เขาตีเขาตีเขาตีเจทำไม
อะไรพี่
โอ้ตายโอ้ตายตายโอ้ตายตายดีนะมีมีด เฮ้ย
เจไม่รู้อ่ะ ตีก่อนอ่ะเปิดก่อนอ่ะเปิดก่อนก็สวนอ่ะแค่นั้นอ่ะผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเว้ย
ไม่มีใครเจอน้ำมันเลย
ขาดอะไรขาดน้ำมันเหรอ
แก๊สอะใช่แก๊ส
ใครมีกุญแจ
มาผมมาช่วยพี่แจ็คละ
ไอ้แจ็คอยู่ตรงไหนนะ
ริมเลริมเล เจ็บมากว่ะโอ้ stamina หมดตายแล้วกู
บ้าน บ้านโทรหลังไหนนะ
ริมเลใช่ไหมจะวิ่งมาเลย
โอ้ตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มีอยู่จริงหรือเปล่า
ฟิว bug หรือเปล่าไม่รู้นะอยู่อยู่ตรงถนนเลย
มันบั๊กเลย
สรุปแล้วมึงแล้วมึงไปเหยียบปุ๊บแล้วมันยังไงมันมาเลยเหรอ
มันมาเลยไงเฮ้ยฟิวมัน
วับ
bug เปล่าวะไม่น่าจะ bug
วับไปละ
ไอเดียวไปดูดิฟิว bug
เอ้าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยเปิดใครก่อนโธ่ เขามาเปิดแล้วก่อนอ่ะมันผิดตรงไหนวะ
ได้ปะ
บั๊กก่อนพี่จมดินเลย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหอยู่หลังบ้านเราเองหนีก่อน
อย่างนี้ถ้าเกิดรู้ตัวว่าจะตายต้องตอบของไว้ก่อนนะ เกมแม่งทำมา
อ๋อ อ้าย
ฟิวแม่งบั๊ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยสะดุดหิน
โยโนระเว้ย
โอ้ อ้ายชิบหายเอ้ย
perk ถึกก็ nerf สิบ้า
ไหวเปล่าน่ะไหวเปล่า
แม่งไม่มีน้ำมันน้ำมันหาไม่ได้เลย
เฮ้ย คนไทยอยู่ไหนคนไทย
ข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างหลังกูเหรอวะ
โอ้ ยิงก็ไกลเลย
นี่ไงทอมมี่
แตวแต่แต่แต
ฟิว bug แล้วเรียบร้อยนะ
่
อ๋อน้ำมันไม่มีเลย
หน้าสว่างไปดิ ไปไหนแล้ววะ ปึ๊บโอ้โหย
นี่ไง
วิ
เจอน้ำ
เฮ้ยเป๋เป๋ มึงเข้ามามึงโดนแถบอะอย่างน้อยอะ
เจอน้ำมันนะเจอน้ำมันกำลังเดิน
ใส่เลยใส่เลยซึบซึบดิ นี่ไงซึบไป
น่าจะเป็นบ้านผมผมทำไว้แล้วผมเกิด spring water มั้งรอบนี้
ใส่เร็วใส่เร็ว เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เล่นนอกเล่นในเข้าไป
โอ้โห
อ๋อมีแงะได้
เออแงะดิแงะดิ
แงะไงนะพี่
กดย่างยองนั่งยอง กด control นั่งเข้าไปใกล้ๆกด E อ่ะ
โอ้ทอมมี่
โอเค
เคียงบ่าเคียงไหล่กันเปล่า
เติมพลาดมันมาอยู่ดีอะ
Hey you cover me
เอาว่ะเคียงบ่าเคียงไหลว่ะจากศัตรูกลาย เป็นมิตรว่ะ
Hey what's up เจ็ดเคนี่กูฆ่าจากศัตรูกลายเป็นเคียงบ่าเคียงไหล่ว่ะ
ทำไมมัน เออมึงฆ่ามันนะเว้ย ทำไมมันไม่ทำอะไรมึงเลยวะมันโคตรนิ่งอะ
อุ้ยโดนว่ะ
ไอดิวพลาดเหรอ
พลาดพลาด
ตายเลยเจ
ดิวตายเหรอ
มันรู้แสดงว่าเติมพลาด
อืม มันจะได้ยินเสียงไงถ้าเติมพลาด
สรุป
ใช่
ฟิลก็บั๊กใช่ไหม
เจสันไปไหนวะ
ใช่ น้ำมันเติมมันไม่เสร็จเจ เหมือนต้องกินทุกอย่างอะเจ วางแถบเสร็จแล้วมันเหยียบทำไมวะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน เป๋เลยเอา
น่าสงสารซอมบี้
เย้ย ฆ่ามารอบสองแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ตายมึงอะ
โอ้โหแจ็ค
อุ้ยหน้ากากหลุดเลยเจทำมี่ตี
ไอ้เหี้ยทอมมี่มันรักกูอะ
มึงดูมันช่วยมึงดิเฮียมึงเนรคุณ
โอ้โห กูจะฉีดยาให้มันเว้ย
เออ
แต่คือมันฉีดเข้าตัวกูอะมึงเข้าใจ
เจทอมมี่ตายแล้วเนี่ยมึงไม่ครบมันวะ
เอาดิ อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ครบมัน
เหี้ยเอ้ย ไม่
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
มึงทำคู่หูกู
สหายตายแล้ว
อืม
มันช่วยเจลออกด้วยเมื่อกี้มันช่วยนะ จะฉีดยาให้มันแต่มันเข้าตัวเองอ่ะมันมีวิธีแบบฉีดให้เพื่อนโดยตรงปะ
มันต้องฮิวร่างกายตัวเองก่อนเป็นปกติอยู่แล้วเจ
โอ้โอ้
เลือดสนุก
เฮียเกือบแล้วมึง โอ้ thank you เพื่อน
ใช่
ไปแล้ว แต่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 นี่กูฆ่ามาทางอ้อมนะกูจะบอกเลย คือกูวางแถบนะมึงมึงก็เห็นกูวางไม่ใช่เหรอวะ ยังจะมาเหยียบอีกทอมมี่ พระเอกอะไรวะแบบตาไม่ดี เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ แล้วกี่นาทีอะแจ็ค
เจ็ดนาทีเป๊ะ
โอ้โห เจ็ดเลยเหรอวะ ไม่ไหวว่ายาผมไม่ไม่เยอะพอ เฮ้ยเฮียเอ้ยสวยแล้วกู เฮ้ยตันตันตัน
ได้เรื่องไหมเจ ไอ้เจ
เฮ้ย ดินโคตรยากอะตอนเนี้ย
อืม
ไม่รอดอยู่แล้วนะ